ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ Mook อยากให้คุณหยุดทุกสิ่งที่กำลังทำอยู่ นั่งลง หลับตาลงชั่วขณะ หายใจเข้าลึกๆ และถามคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตจริงๆ หรือแค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆเท่านั้น ทุกคนอยากเดินทางรอบโลก อยากได้รถในฝัน อยากได้อิสรภาพ เงินทอง ความสงบในจิตใจ ความรัก ความเคารพ ความสุข ธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา ชีวิตที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะอยู่ แต่คำถามของ Mook คือ วันนี้คุณทำอะไรอยู่บ้างเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้น ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรเพื่อสร้างชีวิตที่คุณใฝ่ฝันถึงอยู่เสมอ คุณยังคงเลื่อนดูโซเชียลมีเดียไม่รู้จบอยู่หรือเปล่า ยังคงดูวิดีโอไร้สาระและฆ่าเวลาอยู่ไหม ยังคงหาข้ออ้างว่าทำไมคุณถึงยังไม่เริ่มต้น ยังคงนอนตื่นสาย ยังคงกลัวความล้มเหลว ยังคงหวังว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ ฟังให้ดีนะคะ ชีวิตนี้เป็นเรื่องจริง โลกนี้ก็เป็นเรื่องจริง แต่เวลาของคุณมีจำกัด คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตที่สอง คุณจะไม่ได้มีโอกาสครั้งที่สอง คุณไม่ได้เกิดใหม่เพื่อลองใหม่อีกครั้ง นี่แหละคือชีวิตของคุณ ตอนนี้ วันนี้ เวลานี้ ในวิดีโอนี้ Mook จะบอกบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกคุณมาก่อน Mook ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อสร้างแรงจูงใจด้วยคำพูดจอมปลอม Mook มาที่นี่เพื่อมอบกระจกบานหนึ่งให้คุณ เพื่อให้คุณได้เห็นความจริง เพื่อให้คุณตื่นจากการหลับไหลที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังอยู่ในนั้น คุณต้องการเปลี่ยนชีวิต อยากพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น อยากหารายได้มากขึ้น อยากเป็นคนมั่นใจ มีพลัง ประสบความสำเร็จ ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ถ้างั้น อย่าแค่ดูวิดีโอนี้ แต่จงรู้สึกถึงมัน ฟังด้วยจิตวิญญาณ ฟังด้วยความเจ็บปวด ฟังราวกับว่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับมัน เพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ และหากคุณต้องการวิดีโอแบบนี้อีก การพูดถึงความจริงที่ไม่เคลือบน้ำตาล อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพื่อที่คลิปต่อไปของเราจะนำเสนอให้คุณอย่างรวดเร็ว เรานำเสนอสิ่งใหม่และมีประโยชน์ทุกครั้ง เราไม่ได้ช่วยแค่พัฒนาภาษาไทยของคุณ แต่เราช่วยคุณเปลี่ยนแปลงชีวิต ดังนั้นมาเริ่มกันเถอะ มาเรียนรู้ว่าจะไม่ปล่อยให้ชีวิตอันล้ำค่าที่คุณได้รับมานี้สูญเปล่าได้อย่างไร บทเรียนที่หนึ่ง เวลาคือชีวิตของคุณ อย่าฆ่ามัน Mook จะบอกความจริงกับคุณ คุณไม่ได้กำลังฆ่าเวลา แต่เวลาต่างหากที่กำลังฆ่าคุณ ทุกครั้งที่คุณพูดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ทุกครั้งที่คุณใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเลื่อนดู Instagram Facebook YouTube ทุกครั้งที่คุณกดเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วกลับไปนอน คุณไม่ได้แค่กำลังฆ่าเวลา แต่คุณกำลังทำลายเสี้ยวส่วนของชีวิตของคุณ เพราะเวลาของคุณคือชีวิตของคุณ คุณอาจไม่รู้สึกในวันนี้ แต่ชีวิตกำลังเดินไปช้าๆ ทุกวินาทีผ่านไป คุณกำลังแก่ขึ้น พลังงานของคุณลดลง พ่อแม่ของคุณแก่ขึ้น ความฝันของคุณกำลังรออยู่ แต่จะรอไปถึงเมื่อไหร่ มุกขอถามคุณ เมื่อวานคุณทำอะไร วันก่อนคุณทำอะไร และคุณวางแผนที่จะทำอะไรในวันพรุ่งนี้ ก็ยังไม่มีอะไร ยังเหมือนเดิม ยังรอคอยวันใดวันหนึ่งที่วันนั้นจะไม่มีวันมาถึง มันคือเรื่องโกหก ความฝันของคุณไม่สนใจข้ออ้างของคุณ โลกนี้ไม่สนใจเหตุผลของคุณ มีเพียงผลลัพธ์ของคุณเท่านั้นที่มีความหมาย ทางแก้คือ เริ่มให้คุณค่ากับชั่วโมงของคุณเหมือนทองคำ เขียนแผนรายวันของคุณ มุ่งเน้นไปที่สิ่งเดียวที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปข้างหน้า ลดเวลาเล่นโซเชียลมีเดียวันละหนึ่งชั่วโมง ใช้เวลานั้นเพื่ออ่าน เรียนรู้ หรือเติบโต เวลาจะเป็นเพื่อนของคุณก็ต่อเมื่อคุณเคารพมัน มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ บทเรียนที่สอง หยุดโทษและเริ่มสร้าง ชีวิตของคุณคือความรับผิดชอบของคุณ ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่รัฐบาล มีแค่คุณเท่านั้น ผู้คนเสียเวลานับปีไปกับการร้องไห้เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาไม่ได้รับ ฉันไม่ได้เข้าโรงเรียนที่ดี ครอบครัวไม่สนับสนุน ฉันไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีพรสวรรค์ ข้ออ้าง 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 คุณรู้ไหมว่าใครคือผู้ชนะในชีวิต คือคนที่พูดว่า ฉันไม่สนว่าฉันไม่ได้รับอะไร ฉันจะสร้างบางสิ่งขึ้นมาจากศูนย์ มองไปรอบๆตัวคุณ คนที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ หลายคนไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงิน ไม่มีคนสนับสนุน ไม่มีคำแนะนำ แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่ง ความกระหายไฟ และการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ตัวอย่าง ลองนึกถึงคนอย่างโอปราห์วินฟรีที่เกิดมาในความยากจน ถูกทำร้ายตั้งแต่วัยเด็ก วันนี้เธอกลายเป็นมหาเศรษฐีและเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับการเคารพที่สุดในโลก เธอไม่ได้นั่งร้องไห้ เธอไม่ได้โทษ แต่เธอสร้าง ทางแก้ของคุณคือ ยอมรับเรื่องราวของคุณ แต่อย่าเป็นเหยื่อ พูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันรับผิดชอบชีวิตของฉันเอง เขียนปัญหาของคุณลงบนกระดาษ จากนั้นเขียนวิธีแก้ปัญหาหนึ่งข้อสำหรับแต่ละปัญหา และลงมือทำ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้โชคร้าย คุณแค่ยังไม่ได้ใช้พลังของคุณ บทเรียนที่สาม Comfort Zone คือกับดัก จงหลบหนีมันเดี๋ยวนี้ คุณตื่นนอน เช็คโทรศัพท์ กินอะไรบางอย่าง ดูวิดีโอ เลื่อน อินสตาแกรม อาจจะเรียนนิดหน่อย แล้วก็นอนอีกครั้ง ทำซ้ำๆ มันรู้สึกง่าย มันรู้สึกผ่อนคลาย แต่คุณรู้ไหมว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น คุณกำลังตายอย่างช้าๆจากภายใน Comfort Zone กำลังฆ่าความฝันของคุณอย่างเงียบๆ เพราะการเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นในความสบาย ความสำเร็จทั้งหมดอยู่ภายนอกความสบายนั้น คุณอยากพูดภาษาอังกฤษคล่อง งั้นก็พูดไปเลย แม้ว่าคุณจะทำผิดพลาดหนึ่งร้อยครั้งก็ตาม คุณอยากเริ่มต้นธุรกิจ งั้นก็เริ่มเลย แม้ว่าคุณจะล้มเหลวสิบครั้งแรกก็ตาม แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเริ่ม ทำไม เพราะพวกเขากลัวที่จะรู้สึกไม่สบายใจ กลัวความล้มเหลว กลัวความอับอาย กลัวคนหัวเราะ ปล่อยให้พวกเขาหัวเราะ ปล่อยให้พวกเขาสงสัยในตัวคุณ แต่คุณจงเดินหน้าต่อไป ตัวอย่าง ลองจินตนาการถึงเมล็ดพืช หากมันยังคงอยู่ใต้ดิน มันจะไม่มีวันกลายเป็นต้นไม้ได้ มันต้องแหวกพื้นดิน เผชิญหน้ากับดวงอาทิตย์ เผชิญหน้ากับสายลม เมื่อนั้นมันถึงจะกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังได้ คุณก็เป็นเช่นนั้น ทางแก้ ทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจทุกวัน พูดภาษาอังกฤษแม้ว่าคุณจะกลัว เข้าชั้นเรียนนั้น สมัครงานนั้น โพสต์วิดีโอนั้น ล้มเหลวอย่างภาคภูมิ ล้มเหลวเสียงดัง แต่จงล้มไปข้างหน้า เพราะไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เคยเกิดขึ้นจากการอยู่ในที่ที่ปลอดภัย บทเรียนที่สี่ เดี๋ยวค่อยทำ คือคำโกหกที่ใหญ่ที่สุดที่คุณกำลังบอกตัวเอง มุกจะพูดอย่างตรงไปตรงมากับคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพูดว่าเดี๋ยวค่อยทำ โปรดเข้าใจความจริงข้อนี้ คุณกำลังโกหกตัวเอง และยิ่งคุณโกหกมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งทำลายชีวิตตัวเองอย่างเงียบๆ ช้าๆ และถาวรมากขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวค่อยทำ คือเสียงของความเกียจคร้าน มันคือเสียงของความกลัว มันคือเสียงของตัวตนที่อ่อนแอของคุณ ที่พยายามจะกักขังคุณไว้ มันไม่ได้หมายความว่าฉันจะทำมันทีหลัง แต่มันหมายความว่าฉันไม่อยากทำมันเลย มองไปรอบๆตัวคุณ คนที่ชนะในชีวิตไม่ใช่คนที่พูดว่าทีหลัง พวกเขาคือคนที่พูดว่าตอนนี้ ในทันที วินาทีนี้ พวกเขาลงมือทำ แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่พร้อม แม้ว่าพวกเขาจะกลัว พวกเขาลงมือทำ เพราะพวกเขารู้ว่า ทีหลังจะกลายเป็นไม่เคย คุณเอาแต่พูดว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษ งั้นทำตอนนี้เลย คุณเอาแต่พูดว่าอยากออกกำลังกาย เริ่มธุรกิจเสริม อ่านหนังสือ จัดการการนอน ทำสมาธิ แล้วทีหลัง นั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ อาทิตย์หน้า เดือนหน้า ปีหน้า เวลาไม่ใช่ทาสของคุณ มันไม่คอยคุณ คุณจะไม่รับข้อความแจ้งเตือนว่าเวลาของคุณหมดลงแล้ว มันจะจบลงเฉยๆ และคุณจะเหลือเวลาอยู่กับสิ่งเดียว ความเสียใจ ความเจ็บปวดที่เลวร้ายที่สุดในโลกนี้ ตัวอย่าง คุณอยากเปิดช่อง YouTube เมื่อสองปีที่แล้ว แต่คุณไม่ได้ทำ ทำไม เพราะความกลัว เพราะคุณพูดว่าเดี๋ยวค่อยทำ ตอนนี้มีคนอื่นกำลังทำอยู่ มีคนอื่นมีความฝันของคุณ และคุณนั่งดูวิดีโอของพวกเขาพร้อมกับคิดว่านั่นน่าจะเป็นฉัน ทางแก้ของคุณคือ ตั้งเวลา สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เริ่มทำมันตอนนี้ หยุดคิดมาก บอกตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ทำตอนนี้ ฉันอาจจะไม่มีวันทำเลย แล้วก็เริ่มเลย ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่ม การกระทำเพียงหนึ่งครั้งในตอนนี้ ดีกว่าแผนที่สมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อย แผนสำหรับวันหลัง บทเรียนที่ห้า หยุดคิด เริ่มทำ สมองของคุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดและศัตรูที่เลวร้ายที่สุด และสำหรับคนส่วนใหญ่ในวันนี้ สมองของพวกเขาคือ คุกของพวกเขา ทำไม เพราะพวกเขาคิดมากเกินไปและไม่ทำอะไรเลย คุณอยากเริ่มธุรกิจ คุณคิดถึงมันเป็นเดือนๆ อยากพูดภาษาอังกฤษ คุณคิดถึงการพูด ดูวิดีโอ จดบันทึก แต่ไม่เคยพูดจริงๆ คุณอยากไปยิม คุณวางแผนกิจวัตร ซื้อเสื้อผ้า โหลดแอป แต่ไม่เคยไปจริงๆ การคิดมากเกินไปกำลังทำลายชีวิตคุณ คุณคิดมากจนคุณเหนื่อยก่อนที่จะเริ่มด้วยซ้ำ คุณจินตนาการถึงความล้มเหลวตั้งแต่ก่อนที่จะลอง คุณเขียนเรื่องราวความพ่ายแพ้ก่อนที่จะได้เล่นเกมด้วยซ้ำ และนั่นคือเหตุผลที่คุณติดอยู่ การคิดเป็นสิ่งสำคัญ แต่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นความกลัว และความกลัวคือคนโกหก คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเพื่อเริ่มต้น คุณแค่ต้องเริ่มต้น คุณอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ อย่ามัวแต่ดูวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ เริ่มพูด เริ่มเขียน เริ่มฟังทุกวัน พูดหน้ากระจก อัดเสียงตัวเอง ทำผิดพลาดไปเลย คุณไม่ต้องการการอนุญาต คุณไม่ต้องการภาษาอังกฤษที่สมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องทำ ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพคนที่ต้องการเรียนว่ายน้ำ เขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับการว่ายน้ำ ดูวิดีโอ ห้าสิบ เรื่อง ซื้อชุดว่ายน้ำที่ดีที่สุด และพูดคุยกับนักว่ายน้ำ แต่ไม่เคยกระโดดลงน้ำ เขาจะได้เรียนรู้ไหม ไม่ คุณกำลังทำแบบเดียวกันกับความฝันของคุณ ทางแก้คือ คิด สิบ นาที จากนั้นลงมือทำ สิบ ชั่วโมงถัดไป สร้างแรงผลักดัน ให้การกระทำกลายเป็นนิสัยของคุณ ปิดความคิดคุณ และปล่อยให้มือของคุณเคลื่อนไหว ปล่อยให้ขาของคุณเคลื่อนไหว ปล่อยให้ชีวิตของคุณเคลื่อนไหว เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากความคิด แต่มันมาจากการลงมือทำ บทเรียนที่หก จงเป็นคนคนนั้น ไม่ใช่คนที่ขี้เกียจ ไม่ใช่คนที่บ่น ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้เสมอไป จงเป็นคนที่ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ เป็นคนที่ตื่นเช้าในขณะที่คนอื่นกำลังนอน เป็นคนที่เรียนในขณะที่คนอื่นกำลังปาร์ตี้ เป็นคนที่กล้าพูดในขณะที่คนอื่นกลัว เป็นคนที่เชื่อในขณะที่คนอื่นหัวเราะ เป็นคนที่ก้าวต่อไปในขณะที่คนอื่นเลิก จงเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจโดยไม่ต้องพูดสักคำ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในตัวคุณ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ทุกคนจะสนับสนุน ไม่เป็นไร คุณต้องสนับสนุนตัวเอง คุณต้องเชื่อในตัวเอง ผู้คนจะสงสัยในตัวคุณ พวกเขาจะพูดว่าคุณเปลี่ยนไป ปล่อยให้พวกเขาพูดไป คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่ออยู่เหมือนเดิม คุณอยู่ที่นี่เพื่อเติบโต เพื่อพัฒนา เพื่อเป็นคนที่ไม่ต้องการการยอมรับ เพราะความสำเร็จของเขาพูดแทนเขา ในทุกครอบครัว ในทุกกลุ่มเพื่อน จะมีคนคนหนึ่งที่กลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ คนที่พิสูจน์ว่าทุกคนคิดผิด ทำไมถึงไม่เป็นคุณล่ะ ทำไมคุณถึงคิดว่าความสำเร็จเป็นของคนอื่น ทำไมถึงไม่ใช่คุณ จงเป็นคนคนนั้น ทางแก้คือ ทุกเช้าให้ถามตัวเองว่า วันนี้คนที่มีวินัยจะทำอะไร แล้วจงทำตามนั้น แต่งตัวให้ดูเหมือนประสบความสำเร็จ พูดจาให้ดูเหมือนประสบความสำเร็จ เดินให้ดูเหมือนประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการสร้างภาพในอนาคตของคุณให้เห็นชัดขึ้น อย่าบอกแผนการของคุณให้คนอื่นรู้ จงแสดงผลลัพธ์ให้พวกเขาเห็น จงเป็นคนคนนั้นที่ผู้คนพูดถึงในอีกหลายปีข้างหน้า เพราะคุณได้เปลี่ยนทุกสิ่ง บทเรียนที่เจ็ด คุณสู้กับตัวเอง ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณไม่ได้อยู่ข้างนอก ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ครอบครัว ไม่ใช่งาน ไม่ใช่โทรศัพท์ แต่เป็นตัวคุณเอง มันคือส่วนหนึ่งของคุณ ที่บอกว่าให้คุณยอมแพ้ ส่วนที่พูดว่าฉันเหนื่อยแล้ว ส่วนที่พูดว่าฉันเป็นคนธรรมดาก็ไม่เป็นไรหรอก ส่วนที่พูดว่าพักผ่อนหน่อยเถอะ ตัวตนนั้นคือศัตรู และคุณต้องต่อสู้กับมันทุกวัน คุณสู้กับคุณเอง นั่นคือสงครามที่แท้จริง คุณที่ขี้เกียจสู้กับคุณที่มุ่งมั่น คุณที่ขี้กลัวสู้กับคุณที่กล้าหาญ คุณที่ชอบนอนสู้กับคุณที่กระหายความสำเร็จ ตัวตนของคุณที่ต้องการความปลอดภัย สู้กับตัวตนของคุณที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลก ทุกวันที่คุณตื่นมาคุณมีทางเลือก วันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ จะเป็นคนที่เลื่อนดูหน้าจอสามชั่วโมง หรือคนที่อ่านหนังสือสิบหน้า จะเป็นคนที่นอนตีสองดูวิดีโอที่ไร้ประโยชน์ หรือคนที่สร้างธุรกิจและอนาคตของตัวเอง ไม่มีใครตอบได้นอกจากคุณ ลองจินตนาการถึงหมาป่าสองตัวในตัวคุณ ตัวหนึ่งขี้เกียจ คิดลบ เต็มไปด้วยความสงสัย อีกตัวแข็งแกร่ง มั่นใจ กระหายความสำเร็จ คุณรู้ไหมว่าตัวไหนจะเติบโตและแข็งแกร่งกว่า ตัวคุณที่คุณให้อาหาร ทางแก้ก็คือกำจัดนิสัยขี้เกียจของคุณ ติดตามกิจกรรมในแต่ละวันของคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะเติบโต จงเขียนมันลงไป ทุกครั้งที่คุณชนะต่อตัวตนที่อ่อนแอของคุณ จงเฉลิมฉลองกับมัน ตัวตนของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่เกม นี่คือสงคราม และมันคือคุณสู้กับคุณเอง บทเรียนที่แปด ฝึกความตั้งใจของคุณ Willpower หากคุณไม่ฝึกความตั้งใจ ความรู้สึกของคุณจะควบคุมชีวิตของคุณ และมุกจะบอกอะไรบางอย่างให้ ความรู้สึกคือคนโกหก วันนี้คุณไม่รู้สึกอยากตื่นเช้า คุณไม่รู้สึกอยากออกกำลังกาย คุณไม่รู้สึกอยากเรียนภาษาอังกฤษ คุณไม่รู้สึกอยากไล่ตามความฝัน ยินดีด้วย คุณเพิ่งมอบอนาคตทั้งหมดของคุณให้กับอารมณ์ของคุณ มุกขอถามคำถามที่จริงจัง คุณอยากสร้างชีวิตที่แข็งแกร่ง หรืออยากทำตามความรู้สึกของคุณเหมือนเด็กน้อย ความตั้งใจหมายถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าคุณจะไม่อยากทำก็ตาม แม้ว่าร่างกายของคุณจะบอกว่าไม่ คุณก็ลุก แล้วพูดว่า ใช่ แม้ว่าจิตใจของคุณจะร้องตะโกนว่า ทำไม่ได้ จิตวิญญาณของคุณก็จะกระซิบว่า คอยดู คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่คนที่ได้รับแรงจูงใจอยู่เสมอ แต่เป็นคนที่มีวินัย ที่มาทำงานแม้ในขณะที่พวกเขาเหนื่อย ยากจน อกหัก กลัว หรือพ่ายแพ้ เพราะพวกเขามีสิ่งที่คุณยังไม่มี ความตั้งใจ และความจริงก็คือ ความตั้งใจเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ทางแก้คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เลือกสิ่งที่คุณไม่อยากทำหนึ่งอย่าง แล้วทำมันอยู่ดี สร้างวินัยในชีวิตประจำวัน ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ ไม่ใช่เมื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด พูดกับตัวเองเหมือนเป็นผู้นำ ฉันไม่เคยผิดคำพูดกับตัวเอง เพราะวันที่คุณควบคุมความตั้งใจได้ คือวันที่คุณควบคุมชีวิตของคุณได้ บทเรียนที่เก้า การเปรียบเทียบกำลังฆ่าคุณ มุกจะพูดอย่างชัดเจน ถ้าคุณยังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณจะไม่มีวันมีความสุข ไม่มีวัน คุณรู้ไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเกลียดชีวิตตัวเอง เพราะพวกเขาใช้เวลาไปกับการดูชีวิตคนอื่นมากกว่าการสร้างชีวิตของตัวเอง คุณเข้า อินสตาแกรม คุณเห็นคนที่มีรูปร่างดีกว่า รถดีกว่า บ้านดีกว่า คุณเห็นคนพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่า ได้ยอดวิว ยอดไลค์ เงินมากขึ้น และคุณก็เริ่มเกลียดตัวเอง คุณเริ่มคิดว่า ฉันเป็นอะไรผิดไป ทำไมฉันถึงเป็นแบบพวกเขาไม่ได้ ทำไมชีวิตพวกเขาถึงสมบูรณ์แบบ แต่ชีวิตของฉันวุ่นวาย แต่ความจริงก็คือ คุณกำลังเปรียบเทียบเบื้องหลังชีวิตของคุณกับช่วงเวลาที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขา คุณเห็นชีวิตพวกเขาเพียง สิบห้า วินาที แล้วนำมาเปรียบเทียบกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณ คุณไม่เห็นความพังทลาย ความเจ็บปวด ความเหงา ความล้มเหลวของพวกเขา คุณไม่เห็น หนึ่งร้อย คืนที่พวกเขาร้องไห้ หรือ หนึ่งพัน ครั้งที่พวกเขาล้ม และคุณก็ยังปล่อยให้การเปรียบเทียบทำลายความมั่นใจของคุณ มุกจะบอกอะไรดิบๆให้ฟัง วิธีที่เร็วที่สุดในการฆ่าความก้าวหน้าของคุณ คือการเปรียบเทียบมันกับความสำเร็จของคนอื่น คุณมีเส้นทางของคุณ มีเวลาของคุณ มีการต่อสู้ของคุณ มีโชคชะตาของคุณ ถ้าดอกทานตะวันกับดอกกุหลาบเริ่มเปรียบเทียบความสูงและสีของกันและกัน พวกเขาจะลืมไปว่าตัวเองสวยงามแค่ไหน หยุดมองซ้ายมองขวา มองตรงไปข้างหน้า การแข่งขันของคุณคือคุณกับตัวคุณเอง ทางแก้ก็คือ เลิกติดตาม คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ มุ่งเน้นไปที่การเดินทางของคุณ ติดตามการเติบโตของคุณจากเดือนที่แล้ว ไม่ใช่ความสำเร็จของคนอื่นในวันนี้ แทนที่การเปรียบเทียบด้วยแรงบันดาลใจ เรียนรู้จากพวกเขา แต่อย่าเกลียดตัวเอง เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหมือนพวกเขา คุณเกิดมาเพื่อดีกว่าที่คุณเป็นเมื่อวาน บทเรียนที่สิบ อย่ารับคำแนะนำจากคนที่ไม่เคยทำสำเร็จ ไม่ใช่ทุกคนที่ให้คำแนะนำจะมีคุณสมบัติที่จะพูดได้ ถ้าคุณอยากสร้างบ้าน คุณจะไม่ถามคนที่อาศัยอยู่ใต้หลังคาที่พัง ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีรวย คุณจะไม่ถามจากเพื่อนที่ถังแตก ถ้าคุณอยากพูดภาษาอังกฤษคล่อง คุณจะไม่ถามคนที่กลัวที่จะอ้าปาก จงถามคนที่ทำสำเร็จแล้ว คนที่เคยใช้ชีวิตแบบนั้น คนที่เคยล้มเหลวแล้วชนะ อินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยคนที่พูด แต่ส่วนใหญ่เป็นแค่เสียงรบกวน คำพูดที่ไม่มีประสบการณ์ ความเห็นที่ไม่มีความเจ็บปวด อย่าปล่อยให้คนเหล่านี้ทำให้เส้นทางของคุณสับสน คุณคือคนขับรถชีวิตของคุณ อย่ารับคำแนะนำจากคนที่ไม่เคยขับรถมาก่อน ตัวอย่างเช่น ลุงของคุณพูดว่า อย่าเริ่มธุรกิจเลย มันเสี่ยง แต่เขาเคยเริ่มธุรกิจไหม ไม่ เขาทำงาน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นมาตลอดชีวิต แล้วทำไมคุณถึงต้องฟังคนที่ไม่เคยเดินในเส้นทางนั้น ทางแก้คือ ถามตัวเองว่า คนคนนี้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฉันต้องการหรือไม่ ถ้าใช่ ให้ฟังอย่างตั้งใจ ถ้าไม่ ให้ขอบคุณพวกเขาและเดินหน้าต่อ อย่าหยาบคาย แต่อย่างโง่ด้วย จงปกป้องวิสัยทัศน์ของคุณ เพราะคำแนะนำที่ผิดพลาดเพียงชิ้นเดียวจากคนที่ไม่เหมาะสม สามารถทำให้ความฝันของคุณล่าช้าไปสิบปี